อันนี้เป็นเรือบ้านใหม่บ่ เรือบ้านใหม่ บ้านใหม่มีสัมพันธ์ เห็นว่านี่ยิ้ม ยิ้ม นี่นะครับ เพิ่นก็เริ่มเดินทางกันมาฮอดมาถึงยึงยังยึงยังเลยครับ ยึงยังยึงยัง เอ้ย นี่แหละครับ เป็นภาพบรรยากาศในการเดินทางของเพิ่นครับ กะอาทิตย์ที่แล้ว 2 อาทิตย์แล้วครับ บ่ได้มา เอ้า พ้อกันอีกแล้วเว้ย พ้อกันอีกแล้ว ชื่อจั่งใดเกาะ หลงชื่อแล้ว จื่อได้แต่หน้า ชื่อจั่งใดเกาะ ฮะ ไหน โอ้ย พ้อกันอีกแล้วเทื่อหนึ่ง บ่ได้พ้อกันโดนเนาะ นี่ครับ เดี๋ยวพาย่างเบิ่งตลาด ตลาดนัดบ้านด่าน เบิ่งจักวางจักคาวครับ เพิ่นมีหยังมาขายแหน่ ก็มีคือกันครับ เป็นพวกเบี้ยยูคา ต้นมะกอก ต้นทุเรียน ต้นหมากไม้หมากตอก มีเบิดครับ นี่แหละครับ นี่ครับ เป็นพวกเสื้อผ้า เสื้อผ้าอาภรณ์ก็มีครับ เป็นพวกแนวอยู่แนวกิน เป็นหมาก เป็นมะขาม มะขาม ขามดิบ ขามน้อย ขามใหญ่ ข้าวเม่า เนี่ยครับ ตลาดก็มีแบบทั่วๆ ไปเนี่ยนะครับ แบบบ้านๆ เฮา ข้าวเม่า <laughs> ขายจั่งใดข้าวเม่า ห่อละ 20 โอ้ งามของเราอยู่ตัวเนาะ งามๆ ห่อละ 20 เอามาได้ไสเกาะ ข้าวเม่าตะการ ข้าวเม่าตะการ แต่ว่าคนขายอยู่ไสบ่ทันนี่
ศรีเมืองใหม่
ศรีเมืองใหม่ มาได้ทางเดียวกันพุ่นละ อยู่ตะการ อยู่ตำบลโคกจาน ข้าวเม่า เอาห่อหนึ่ง เอาห่อทอง ห่อทองก่อน 20 บ่ อ้าว มาแต่ตะการแล้ววะ เดี๋ยวผมพาย่างเบิ่งครับ มีหลายสิ่งหลายอย่าง อุ้ย เอียนใหญ่ เอียนใหญ่ๆ เป็นกะปู เป็นมันแก้ว หรือว่ามันหวาน เนี่ย ตลาดกะคือตลาดนัดบ้านเฮาเนี่ยแหละครับ เอ้ย ดอกกระเจียว อู้ งามคักเนาะ ดอกกระเจียวงามๆ เลยนี่ ดอกกระเจียวงาม หวานพร้อม บ่หืนบ่ขมเพิ่นว่า
บ่หืนบ่ขม
แม่น
กินดิบก็ได้จ้า
ผู้ใดมักเด้อครับเด้อ สิแม่นปลูกไว้หลายๆ เนาะ ปลูกเองขายเองบ่ หรือรับเพิ่นมาอยู่ ปลูกเอง ปลูกเองขายเอง โอ้ เราปลูกไว้ 3 ไร่ 4 ไร่พุ้น แบบหลายเด้อ คันถ้าปลูก 3 ไร่ 4 ไร่นี่ โอ้ย ดอกงามเด้อครับ เอ้า คันถ้าผู้ใดมักก็มาหาซื้อเอาครับ
เอาตัวใดก็เอามาตัวใดก็เอา
ข้าวเม่านี่หลายครับ ข้าวเม่า ไปไสก็เห็นข้าวเม่า ช่วงนี้ข้าวเม่า ฤดูข้าวเม่าครับ ข้าวเม่า ไปไสก็เห็น ก็พอได้กินครับ ผู้ใดมักกิน นี่แหละครับ ตลาดนัดบ้านด่าน อำเภอโขงเจียม คนก็มาหลายอยู่เด้อครับมื้อนี้ กี้นี่ผมมาสั่งไอ้ไส้กรอกครับ ไส้กรอกวุ้นเส้น สั่งไส้กรอกไว้ ได้แล้วบ่นาง ตัวสั่งไว้นี่ สี่ไม้ สี่ไม้ โอเค โอ้ เราอยากนำกับบ่ทันเด้อครับ ผลไม้คึกคักขนาดเด้อครับ ช่วงนี้ก็พี่น้องทางฝั่ง สปป.ลาวก็กำลังเดินทางมาครับ ผู้มาฮอดมาถึงแล้วก็มีครับ นี่ยังน้อยเด้อครับ ยังน้อย เอา เทิงกินเทิงย่างคือกันแล้วครับ อ้าว หลังจากเมื่อกี้นี่พาไปย่างตลาดครับ ย่างตลาดคราวหนึ่งก็กลับมาเบิ่งครับ มาเบิ่งภาพบรรยากาศในการเดินทางของพี่ของน้องเฮาเข้ามาท่าเรือบ้านด่าน เพิ่นนั่งเรือมาครับ นั่งเรือมานี่น้ำค่อนข้างที่จะหลายเด้อครับ นี่เข้ามาพร้อมกันหนึ่งลำ สองลำ สามลำ สี่ลำ ห้าลำ นี่ครับ โอ้ย เข้ามากันแบบหลายเลยครับ พร้อมกัน มื้อนี้เพิ่นสิมาซื้อของเด้อครับ มาซื้อของ มื้ออื่นก็เป็นบุญครับ บุญข้าวประดับดิน หรือบุญข้าวสากครับ ปูนสู่น้ำไถในไถในมา เอา นี่ครับ หลังจากมาฮอด เพิ่นก็ลงเรือ ทวนเทียน ทวนเทียน ลงเรือทวนเทียน ทวนเทียน นี่ครับ แม่ค้า ผู้คนเคยมาขายเพิ่นก็มาขายคือเก่าเด้อครับ ผู้เคยมาซื้อก็มาซื้อคือเก่า เอ้ย โอ้นี่ครับกระดาษมาเพิ่นก็มาพร้อมๆกัน ยังเลย คัก หอยเป็นหอย <laughs> คักหลาย หอยหอมบ่ หอยหอมแล้วบ่อู้ ทางนี้ได้กระตา เฮ้ย เป็นหอยเป็นกระปูเนาะ เต็มอาญะ เต็มสติง นี่ครับ สิ่งที่ลืมบ่ได้สิ่งที่ขาดบ่ได้ คือกระตา หิวกระตามาเต็ม เต็ม เต็มสติงเต็มสติง เต็มสติง นี่ลงมาเพื่อมาจ่ายเงินครับ จ่ายค่าโดยสาร อ๋อนี่ครับเป็นเรือระหว่างหมู่บ้านเด้อครับ เรือระหว่างหมู่บ้าน บ้านสุละเพิ่นว่า บ้านสุละ ผมก็เทิงกิน เทิงไทยกันนะครับพี่น้องบ่มีเวลา ที่กิน ถ้ามาก็ย่านบ่ได้ทายครับถ้าได้กินก็บ่ได้ทายถ้าได้ทายก็บ่ได้กินครับ ก็เลยเฮ็ดคู่กันไปโอ้เราได้เหรียญบาทมา อุ้ย คือได้เหรียญหลายแท้ <laughs> เหรียญหลาย เหรียญเต็มอาญะเลย มาแต่บ้านสุระเราอะ หมู่บ้าน บ้านสุระ เอ้ย ว่าสัตสะ เอา
ใส่สอบก่อนเพื่อนาจะเอา
เป็นเรือระหว่างหมู่บ้าน
ใส่สอบสด
เพิ่นก็มาตะลงตลาด
ไปซื้อมา
หาซื้อสิ่งซื้อของ ไปเอาบุญครับ บุญห่อเขาหน่อย
อย่าคายหนาคายปืนกันหลายเลย มักง่ายมันยากเด้อ
แม่ว่าซุปกระสอบ
เออซุปกระสอบโลดถ้าบ่ซุปบ่ต้องเอาคืน
ของนี่เพื่อมันออกก่อน หายเอาปลามาขายเว้ย
เออเออ
เอาเงินน้ำเขาหมดเลย
อืม
มาแม่ของเจ้านี่
สาวบ้านสุระ พุ่นน่ะ ส่วนมากจะเป็นพวกถังน้ำมัน ถังน้ำมัน ถังน้ำมัน ถังแก๊ส นี่ครับ น่าจะเป็นอีกหนึ่งลำ หนึ่งลำระหว่างเรือหมู่บ้าน นี่ครับ เพิ่นบรรทุกคน บรรทุกของ เป็นพวกหวดครับ เป็นพวกหวด เมื่อนี้ฝนบ่ตก สินค้าแบบนี้ก็เริ่มมาเด้อครับ เริ่มมา เริ่มมี อ้าว หลังจากเรือจอดนิ่ง จอดสงบ เพิ่นก็เริ่มทยอยกันลงแล้วครับ สิ่งที่ลืมไม่ได้ สิ่งที่ลืมบ่ได้คือกระติกมาใส่น้ำมัน จันลอนใส่น้ำมัน แผนกหาบ ท่าหาบ เอาไม้คานจ้ำขี้ดินไว้ <laughs> เตรียมท่าแล้ว อันนี้ก็ได้ปี้ ได้ถุงหยังน้อ ถุงแมงจีดีด ถุงแมงจีดีด ถุงแมงจีนาย ถุงแมงจีซ้อน ยิ้ม ยิ้ม <laughs> นางน้อย เอาบ่เสื้อ เอาบ่ เสื้อใหม่งามๆ เอาแถบที่เอิกให้เบิ่งแน่นี่ เอาแถบที่เอิกเบิ่งก่อน
เออ ถูก
งาม เอาจังซี่ เอาจังซี่ให้เบิ่งแน่ เร็วๆๆ
เอาใส่เบิ่ง
เอา นั่นๆๆ อุ้ย อุ้ย งามขนาด งามหลาย เสื้อใหม่เด้อ โอ้ย คัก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  โอ้ ฮู้จักความอยู่ดอกเว้ย ทางนี้อุ้มน้อง ทางนี้อุ้มน้อง น้องน้อย เอาบ่เสื้อนี่ เอา เสื้อใหม่ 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 เสื้องามๆ เอา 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 อุ้ย ฮู้จักความ ฮู้จักความ เอาอยู่บ่เจ้า เอา เสื้องาม เสื้อวัยรุ่น เสื้อใหม่ๆ บ่แม่นเสื้อเก่าเด้อ โอ้ ผู้นี้ใส่ได้บ่ คือตัวใหญ่แท้ ฮะ เอาเปลี่ยนกันก็ได้ เปลี่ยนกันก็ได้
ข่อยเบิ่งเมือให้หลานข่อยนี่ ตัวบักใหญ่นี่ หลานข่อยใหญ่
เออ เออ เอา เอา
เอาเลย
เอาพื้อเบิ่ง พื้อเบิ่ง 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 พื้อเบิ่งซะก่อน ใหม่ๆ งามๆ งามบ่ ใส่ได้อยู่ดอก
ใส่ถุงไว้ เพิ่นให้นะ
ใส่ถุงไว้เลย
คนฮู้จักความเว้ย ได้กะต่าอีหยังล่ะ
กะต่าของสิไปฝาก
ของสิไปฝาก ลาวว่ามีแต่ของฝากเด้อครับ ของฝาก
เอาละบ่ กดละบ่
นี่ครับ แผนกไอ้หาบ แผนกหาบหวดก็เตรียมแล้วครับ เตรียมถ่า ปู๊น ทางพุ้นเริ่มถือฮำ เป็นฮำ เป็นข้าวปาย เพิ่นก็ซื้อเมือเกือเป็ดเกือไก่คือกันนี่แหละครับ นี่ครับ น้ำขึ้นหลายเด้อมื้อนี้ มันค่อนข้างที่จะไหลแฮงครับ รำ หรือว่าฮำนะครับ ฮำแบบหลาย นี่ เพิ่นมาเรือส่วนตัวครับ เรือส่วนตัว เรือน้อย เรือน้อยๆ เป็นเรือครอบครัว มากับพ่อกับแม่กับลูกกับหลาน มาซื้อสิ่งซื้อของ มาซื้อน้ำหมอกน้ำมัน